เมื่อพระมหาบุรุษตรัสรุธรรมสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้วได้ประทับเสวยวิมุตติสุขที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพเป็นระยะเวลาเจ็ดวันจากนั้นจึงเสด็จออกไปยืนกลางแจ้งทอดพระเนตรต้นพระศรีมหาโพเพื่อระลึกคุณของพระศรีมหาโพโดยไม่กระพิพระเนตร และอยู่ในอริยบทนั้นเป็นเวลาเจ็ดวันต่อมาจึงเสด็จไปจงกรมที่กึ่งกลางระหว่างต้นพระสีมหาโพธิ์กับบริเวณที่ยืนทอดพระเนตรเป็นเวลาเจ็ดวัน เมื่อเสด็จจงกรมครบเจ็ดวันแล้วในสัปดาห์ที่สี่ได้เสด็จไปประทับนั่งคัดสมาธิในเรือนแก้วซึ่งเทวดาเนรมิตขึ้นถวายซึ่งพระองค์ได้ทรงพิจารณาอภิธรรมในเรือนแก้วนั้นตลอดเวลาเจ็ดวัน ให้ราสมนโคโดมผู้บรรลุธรรมใช่แน่แล้วพี่ตันหาต้องใช่พระสมณโคโดมแน่แล้วบีดาของพวกเราผู้เป็นถึงพยามารแม้จะยกกองทัพมาทำลายด้วยตนเองอย่างพ่ายแพ้กลับไปพวกเราต้องหาทางแก้แค้นให้จุงได้พี่ตันหาพี่ราคาในโลกมนุษย์นี้น้องยังไม่เคยเห็นชายใดที่จะมีจิตใจหนักแน่นเอาชนะพวกเราสามคนพี่น้องผู้เป็นตัวแทนแห่งความลุ่มหลงในการมาฉันทะไปได้ คนเลยน้องอรดีพูดถูกแล้วพวกเราจะใช้ความเป็นหญิงบูกมัดพระสมณโคดมให้ติดตรึงล่มหลงอยู่ในกามาชันทะตราบนานเท่านาน <laughs> ิดามานพวกเจ้ากลับไปเสียเถิดสิ่งที่พวกเจ้าพยายามอยู่นั้นไม่อาจทำให้เราลุ่มหลงได้เราได้ทำลายความอยากและความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้วม่อมชั้นตันหากับน้องราคาและน้องอรอดีไม่ได้แกล้งใช้เล่บานยา แต่พวกหม่อมชั้นพึงพอใจในพระองค์จริงๆนะเพคะจริงๆนะเพคะแต่ในแต่ไรมาไม่เคยมีชายใดที่ทำให้พวกหม่อมชั้นพอใจและหลงไหลมือนอย่าพระองค์มาก่อนเลยนั่นสิเพคะพวกหม่อมชั้นสามพี่น้องยินดีมอบกายมอบใจแด่พระองค์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆขอเทพพระองค์พึงพอพระไทยแม้จะเป็นเวลาอันสั้นก็ตามที พวกหม่อมฉันก็ยินดียังหาที่สุดไม่ได้เพคะเราได้บอกพวกเจ้าแล้วว่าเราได้ทำลายความอยากและความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้วยังจะมีสิ่งใดที่พวกเจ้าจะสแสวงหาได้ในที่นี้จงไปเสียเถิด ไปนี้จะไม่มีผดดู้ใดทําให้พระสมณโคดมผู้ตรัสรู้บรรลุธรรมตกอยู่ในอํานาจได้อีกแล้ว สัปดาห์ที่หพระพุทธองค์เสด็จไปประทรับเสวยมุติสุขที่ใต้ต้นมุจลิตลอดสัปดาห์นั้นมีฝนตกปรำตลอดเวลา พญานาคชื่อมุจลินทนากราเกิดสถาบานจึงเข้าไปกล้แล้วเหลือรอบพระพุทธองค์เป็นขนบแล้วแผ่พังพานอยู่หนึ่งพระศีลปป้องกันลมและฝนมิให้ตกต้องพระวรกายได้ เมและฝนสงบแล้วก็คล้ายขนดออกแปลงเป็นมานบหน้อยเฝ้าถวายบังคมพระพุทธองค์ข้าพระพุทธเจ้ามุจริณหน้าคราชขอถวายอภิวาทต่อพระพุทธองค์ สงับเป็นความสุขของบุคคลผู้มีธรรมความยินดีในที่สงับความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายความปราศจากความกำหนัดการพ้นจากการมทั้งปวงเสียได้เป็นความสุขที่ประเสริฐในโลกการกำจัดความถึงตัวตนเป็นความสุขอย่างยิ่ง พระพุทธองค์เสวยวิมุติสุขมาตลอดเจ็ดสัปดาห์ยังไม่ได้เสวยพระกยาหารข้าพระองค์จึงได้นำผลสมอที่เป็นทิพยโอสถจากเทวโลกมาน้อมถวายขอพระพุทธองค์ทรงรับไว้ด้วยเถิดพาณิชทั้งสองนี้เคยทำบุญร่วมกับเรามา วันที่เราจะสงเคราะห์ให้ได้พบพระพุทธเจ้าดูสิพี่ตะปุศะะอยู่ดีๆกียนของเราทุกเล่มก็หยุดนิ่งเหมือนลอถูกตรึงติดกับพื้น คนของเราช่วยกันเคียนตีวัวให้ออกแรงลากเท่าไรเวียนก็ไม่ยอมขยับเลยแปลกจังทำไมถึงข้านิททั้งสอง,สองพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าขณะนี้มีมหาบุรุษเพิ่งจะตรัสรูเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ร่มไม้เกตด้านโน้นพวกเจ้าจงไปกราบเคารพและถวายข้าวสตุก้อนสตุผงที่พวกเจ้านำติดตัวมา พวกเจ้าก็จะพบกับประโยชน์สุขตลอดไปข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองขอถวายข้าวสัตรูก้อนสัตรูองค์ ขอพระพุทธองค์ทรงรับด้วยเถิดบาทของเราหายไปก่อนวันตรัสรู้เมื่อครั้งที่รับข้าวมัทุปยาจากนางสุชาดาผ้าทองที่ใส่มาได้อธิษฐานบาร,รมีลอยน้ำไปคราวนี้นายพานิชทั้งสองมาถวายอาหาร ิตไม่ควรจะมีบาทเกินกว่าหนึ่งใบข้าพระพุทธเจ้าะพุทสะและน้องพันลิกะขอแสดงตนเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนาและขอถึงพระพุทธกับพระธรรมเป็นสณะที่พึ่งตลอดชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองปรารถนาจะได้สิ่งของสักอย่างหนึ่งเพื่อไว้สักการบูชาขอทรงประทานด้วยเถิด เราได้ตรัสรู้ธรรมอันละเอียดลึกซึ้งยากที่คนทั่วไปจะรู้และปฏิบัติได้บุคคลในโลกนี้มีหลายจำพวกพวกที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเมื่อฟังธรรมก็รู้ และเข้าใจได้ในเวลาอันรวดเร็วเปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่บนน้ำเมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็เบ่งบานทันทีพวกที่มีสติปัญญาปานกลางเมื่อฟังธรรมและได้รับการอบรมฝึกฝนเพิ่มเติมก็สามารถรู้และเข้าใจได้ในเวลาไม่นานเปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ปิ่มน้ำซึ่งจะบานในวันถัดไป พวกที่มีสติปัญญาน้อยเมื่อฟังธรรมและได้รับการอบรมฝึกฝนอยู่เสมอมีความเพียรมีศรัทธาในที่สุดสามารถรู้และเข้าใจได้เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำซึ่งจะค่อยๆพ้นน้ำแล้วเบ่งบานได้ในที่สุดพวกสุดท้ายแม้ฟังธรรมเท่าไหร่ก็ไม่อาจเข้าใจความหมายหรือรู้ตามได้ แต่ก็เป็นปัใจจัยให้บรรลุธรรมในภพต่อๆไปเปรียบเสมือนดอกบัวที่จมอยู่กับโคลนตมมีแต่จะตกเป็นอาหารของเต่าปลาไม่มีโอกาสพ้นน้ำเพื่อเบ่งบานเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราจะรักษาชีวิตไว้เ,เพื่อเผยแผ่พระธรรมสั่งสอนม,มวลมนุษย์จนกว่าพระพุทธศาสนาจะแพร่หลายประดิษฐานมั่นคงเพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์ สน่สาเสา mhm. ยียดายอาลาละดาบทสิ้นชีพมาเจ็ดวันแล้วส่วนอุทุกาาดาบทก็มาด่วนจากไปเมื่อวานนี้เอง นี่ถ้า阿าระดาบทยังมีชีวิตยอยู่ต่ออีกเจ็วันและอุทกดาบทอยู่คอยท่าอีกเพียงวันเดียวทั้งสองก็จะได้บรรลุอมตะธรรมอย่างแน่นอนพระพุทธองค์ทรงอย่างรู้ด้วยทิพยญยาถึงความตายของอาลาระดาบทกับอุทกดาบทแล้วทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เคยปรนิบัติ เมื่อครั้งที่ทำทุกระกิริยาว่าเป็นผู้มีสติปัญญามากถ้าได้สดับฟังพระธรรมเทศนาจะสามารถบรรลุธรรมได้รวดเร็ว พระสมณโคโดมที่พวกเราเคยปฏิบัติรับใช้อยู่ระยะหนึ่งนี่นาะใช่จริงๆด้วยอยู่ๆก็เลิกบำเพ็ญเพียรเอาอย่างนี้ถ้ามันถึงพวกเราจะไม่ไหวยไม่ลุกขึ้นต้อนรับปูแต่อาสนะเอาไว้ถ้าพระท่านอยากจะนั่งคนนั่งไปเถอะ คามดีใจที่ได้พบพระสมณโคโดมทำเอาพวกเราลืมเรื่องที่ตกองกันไว้ว่าจะทำเป็นไม่สนใจแม้แต่เราโกนถันยักก็ยังลืมหมดเลยท่าสมณโคโดมทำไมที่ได้มาพบกับพวกเราที่ป่าแห่งนี้ได้ละ่ะพวกท่านจะได้เรียกเราเช่นนี้เลย บัดนี้เราได้บรรลุธรรมโดยชอบแล้วพวกท่านจงตั้งใจรับฟังเถิดถ้าปฏิบัติตามไม่นานพวกท่านจะได้บรรลุธรรมในขณะที่ท่านบำเพ็ญทุกขะกริยาเป็นเวลาช้านานนั้นท่านยังไม่อาจบรรลุธรรมพิเศษได้เลยเมื่อท่านเลิกความเพียนเป็นเหตุให้พวกเราต้องจากมาแล้วจะบรรลุธรรมพิเศษได้อย่างไง ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเราเคยกล่าววาจาเช่นนี้กับพวกท่านบ้างหรือไม่เจงนะท่านไม่เคยกล่าววาจาเช่นนี้มาก,ก่อนเลยการผัวพันด้วยความสุขในกามการทรมานตนให้ลำบากทุกยาก เป็นสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรทำไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ทางดำเนินสายกลางคือมักมีองค์แปดเป็นไปเพื่อพระนิพพาน อริยสัจคือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจควรกำหนดรู้สมุท,ทยัยคือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ควรละนิโรธคือความดับทุกข์ควรทำให้แจ้ง และมักคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ควรทำให้เกิดขึ้นพระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมเทศนาจบแล้วท่านโพลธัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันคนแรกอัญญาโกนธัญญะอญยาโกนธัญญะโกนธัญญะรู้แล้วหนอ ข้าพระองค์ขอบรระชาเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเธอ พระพุทธองค์ได้ประทานบนรรพชาท่านวัปปะวันแรมหนึ่งค่ำท่านพัทธยะวันแรมสองค่ำท่านมหานมะวันแรมสาค่ำและท่านอสิชิวันแรมสี่ค่ำพอถึงวันแรมห้าค่ำเดือนแปดพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาอนัตตะละักษณะสรง ขันห้าได้แก่รูปคือร่างกายเวทนาคือความรู้สึกสุขความทุกข์สัญญาคือความจำมั่นหมายสังขารคือความคิดปรุงแต่งวิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่างๆสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเขาสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาหลังจากฟังพระธรรมเทศนาภิกษุบัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้บรรลุเป็นพระอรหรันต์